สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกสี่ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกสิบ บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ และ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงเนื่องจากสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดจุดแปดสองศูนย์ ปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าสี่ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ